OPENROAD THAILAND คิดถึงรถ คิดถึงเรา
วันนี้เราจะ นำเสนอรถ Exclusive อนาคตนะครับเราจะหายากค่อนข้างมากนะครับ ถ้าซื้อวันนี้นะครับ มีอนาคตแน่นอน สวัสดีครับผมเอียคิมโอเพ่นโรดนะครับวันนี้ เรามาจะนำเสนอนะครับรถคลาสสิกนะครับอีกหนึ่งค่ายนะครับเป็นรถที่ หายากนะครับก็คือจากัวตัวนี้เป็น XJ8 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3.5 เครื่อง V8 ตัวนี้นะครับขุมกำลังแรงม้าเยอะแน่นอนสะใจนะครับ ผมบอกก่อนนะครับคันนี้ซื้อวันนี้นะครับในราคานี้อนาคตนะครับเราจะหายากค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าจำนวนรถเนี่ยจะน้อยลงแล้วก็หายากมากๆนะครับที่สำคัญนะครับรถคันนี้เจ้าของเดิมนะครับ service ศูนย์ AAS ตลอด service นะครับคันนี้นะครับแล้วก็สีเดิมโรงงานการดีไซน์นะครับเป็นสไตล์อังกฤษแบบผู้ดีอังกฤษสมัยก่อนแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องครับว่า 3.5 เครื่อง V8 หน้าตาเป็นยังไงและเดี๋ยวเราไปดูตะเข็บหัวน็อตต่างๆว่ารถคันนี้สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับปี 04 เชิญชมครับ ครับหลังจากเปิดห้องเครื่องมานะครับสิ่งที่เจอก็คือห้องเครื่องและเป็นสัญลักษณ์ของตาจากัวนะครับส่วนหัวน็อตตะเข็บต่างๆเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับโลโก้จากัว เบ้าโช้คอยู่ครบความหมายถึงอะไรครับความหมายคือรถคันนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆแบบรุนแรงหรือแม้แต่น้อยเลยนะครับหัวน็อตเดิมนะครับซ้ายขวาไม่มีการขยับนะครับความหมายคือไม่มีการทำสีนะครับคือสีเดิมโรงงานจริงๆปีขนาดนี้นะครับปี 04 ใครกำลังมองหาสภาพเดิมๆแห้งๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนหาน้อยมากๆในไทยแน่นอนครับ สำคัญที่สุดคันนี้ช่วงล่างเป็นถุงลมและถุงลมใช้งานได้จริงและสมบูรณ์ด้วยนะครับปี 04 หายากมากๆนะครับใครกำลังมองหาคันนี้ไม่ควรพลาดครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อนะครับว่าจากัว XJ8 ตรงนี้ด้านในเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในห้องโดยสารแล้วนะครับของเจ้าจากัวนะครับ XJ8 การดีไซน์นะครับมันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์นะครับของประเทศอังกฤษอย่างโดยแท้นะครับด้วยการดีไซน์ที่หรูหราแบบผู้ดีอังกฤษนะครับการผสมผสานนะครับเมื่อยุคย้อนยุคกลับไปเมื่อปีนั้นนะครับคือปี 04 ผมถือว่ารถคันนี้ ล้ำสมัยมากๆนะครับเปรียบเทียบนะครับกับรถปัจจุบันนะครับ OPTION เมื่อปี 04 นั้นมีมาก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ทีละอย่างนะครับเริ่มจากที่พวงมาลัยนะครับที่การดีไซน์คือมีพวงมาลัย multifunction นะครับลายไม้เดิมนะครับ แล้วก็เรื่องของปรับคอนะครับขึ้นลงสูงต่ำเป็นระบบไฟฟ้านะ มาไล่มาที่ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางก็จะเริ่มที่แอร์แบบดิจิตอลนะครับ front เดิมวิทยุเดิมนะครับนาฬิกาเป็นแบรนด์ของจากัวของเขาเองเลยนะ ไล่ลงมาก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ ปรับโหมดเรื่องของเป็นกึ่ง manual ก็ได้นะครับไล่ speed นะครับตั้งแต่เกียร์2ยันเกียร์5นะครับหรือจะเป็นเกียร์ออโต้แบบปกติก็ได้นะฮะคันนี้แล้วก็ในส่วนของ เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับเบาะเดิมของจากัวนะครับสีครีมบ่งบอกถึงความ หรูหรานะครับแล้วก็เรื่องของเบาะเนี่ยจะมีเรื่องของปรับไฟฟ้านะครับ memory ได้3ระดับนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของกระจกมองกลางนะครับเป็นกระจกแบบตัดแสงนะตัดแสงในการขับขี่นะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับคันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับสะอาดสะอ้านนะครับไม่แทบจะไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับคันนี้นะครับอาจจะมีคำถามลูกค้าแน่นอนถามมาเยอะมากสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะครับทางเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการหรือจะซื้อสดทางเราก็มีบริการนะครับขอให้ลูกค้าเข้ามาได้เลย โชว์รูมของ Open Road เราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกขาเข้านะครับหรือถ้ามาไม่ถูกยังไง add ไลน์มาที่ @OpenRoadThailand นะครับหรือติดต่อช่องทางเพจ OpenRoad THAILAND หรือ YouTube Channel OpenRoad THAILAND สามารถนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
OPENROAD THAILAND คิดถึงรถ คิดถึงเรา